สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Forza Horizon 5 นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Quest Festival Playlist Series ที่ 11 นะครับ Summer ตัวนี้รถมาใหม่เยอะเลยนะครับผม ก็ quest แรกจะเป็น quest เนื้อเรื่องมาใหม่เลยนะครับ ให้เราทำ3ดาวทุกด่านนะ รวม 27 ดาวนะครับ รวมทั้งหมดเลย 27 ดาว หน้าตาด่านจะเป็นอย่างนี้นะครับ แข่งด่านนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ 27 ดาวเลยนะครับ สะสมไปเลยนะครับผมเป็นจะมีประมาณ 8-9 ด่านนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ครับก็จะเป็นแข่งจับเวลานะครับ ห้ามชนนะครับ แล้วก็ห้ามกดย้อนกลับนะครับ กดเข้าไปเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับ ข้างในเนาะ มันจะมีให้เราเล่นนะครับ เข้าเส้นชัยปุ๊บกดออกได้เลยนะฮะ ห้ามชนนะครับ โอเค ตัวนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนรถมันจะเป็นรถตัว M4 เนาะ ตัวนี้เนาะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อยากถ่ายรูปคันนี้มากเลยนะฮะ ก็จะเข้าไปในด่านเหมือนกันนะครับ ตรงนี้แต่ว่ามันจะเปลี่ยนที่เนาะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ก็เข้าเส้นชัยไป ห้ามชน ห้ามย้อนกลับนะครับตัวนี้เป็น4 quest ย่อยนะครับโดยรถ Jaguar E-Type นะครับ ให้เอา Jaguar E-Type มาขับนะครับผมใน quest ที่1เนาะ ตัวนี้นะครับ E-Type 1961 นะครับ ในรถ Jaguar นะครับ จากนั้นนะครับวิธีโหลดจูนจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้านบนเนาะ ใช้จูนนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวลิงก์จะแปะไว้ด้านบนนะครับ ก็ quest ที่1ออกมาขับแบบนี้ครับ สักแป๊บนึง quest จะผ่านนะครับผม ถัดมามันจะ run ไป quest ต่อไปเลย ไม่ผ่านให้ logout แล้วเข้าใหม่ แล้วก็ re คอมนะครับลงตัวนี้เป็นชนะ Road Racing นะครับ อ่ะ Road Racing จะเป็นด่านธงสีฟ้านะครับ เล่นด่านไหนก็ได้ โอเค ชนะ1ตาเป็นอันจบนะครับ จะให้ดีก็ตั้งค่า Highly Skill ไว้นะครับผม ความยากบอทเนาะ ถัดมาเป็นตัว Clean Racing นะครับ 10 ครั้งนะครับ ก็คือห้ามชนอะไรเลยนะครับ แล้วมันจะขึ้น skill Clean Racing ให้เราในการแข่งนะครับ แบบนี้ขับไปเลยนะครับ แต่ว่าห้ามชนนะ พยายามจะชนแล้วกัน ไม่ต้องไปสนลำดับที่นะครับ ให้สนว่าเราไม่ชนก็พอนะฮะ เราจะได้ตัวนี้นะครับผม skill นี้ขึ้นมาเป็น Clean Racing ตัวนี้ขึ้น 10 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จ quest นะครับ ตัวนี้เป็น quest ที่ 4 นะครับ สะสม 9 ดาวจาก Speed Zone นะครับผม ที่ที่ผมแนะนำนะครับ Speed Zone อยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ ข้างภูเขาฝั่งซ้ายนะครับ มันจะชื่อว่าลาซูบิดานะครับ ตรงนี้เลย แค่เราวิ่งนะครับ วิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับจะสะสมไปเลยครับ จนครบ 9 ดาว แล้วก็จะผ่าน quest นะครับ ผมก็จะเป็นอันเสร็จ quest ตัวนี้ไปเลยนะฮะ วิ่งซ้ำๆนะครับ จนมันครบเลยเนาะ สะสมนะครับ โอเค ถัดมาเป็นแข่งชนะบอทนะครับ ยากสุด2รับ3ตา เราจะแต้มสีฟ้านะ ส่วนบอทแต้มสีแดงนะครับ รถตัวนี้ห้ามแต่งเลยนะครับ เป็นรถที่เขาให้มาเลยก็ได้ เช่าเอาก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นใครยังไม่ปลดล็อกให้ไปดูคลิปนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ อ่ะ รถที่เราใช้เป็น Cooper S นะครับ 1965 คันนี้ยืมได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่มีรถเนาะ จากนั้นนะครับให้เราเข้ามาแข่งนะครับ เราจะอยู่ที่แต้มสีฟ้านะครับ จะสังเกตว่าตัวนี้ได้ที่1เนาะ ก็คือรถมันไม่ได้แต่ง แต่ว่าเราต้องอาศัยความเคยชินของสนามเรานะครับ ก็ฝึกเยอะๆนะครับ ลองขับดูเนาะ ก็ถ้าเจอทีมดีก็จะไม่ชนกันเลยนะครับ โอเค quest ตัวนี้เป็น quest Event Lab นะครับ มาปุ๊บจะเจอด่านตรงนี้นะฮะให้เรากดเข้าไปเล่นเลยนะครับใช้รถก่อนนะครับ1970เราใช้เป็นคันนี้ครับ1969 Charger RT ของ Dodge นะครับ แล้วก็จูนนี้นะครับ รถคันนี้เราจะใช้ทำ quest ต่อเนื่องเลยนะครับใช้จูนเดิมได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นอันผ่านนะครับสำหรับ quest นี้เนาะ โอเคกระโดดไกลนะครับ250 เมตรนะครับ ใช้คันเดิมได้เลยนะครับใช้ Dodge คันเดิมได้เลยด่านอยู่ตรงนี้นะครับให้เราไปตั้งมาจากข้างบนก่อนนะ จากข้างบนนะครับตรงถนนขาวนะครับใช้คันเดิมได้เลยนะครับแต่ตัวนี้จะเปลี่ยนจูนทั้งนี้หนึ่งเนาะตัวนี้จะเป็นจูนกระโดดนะครับที่แต่งมาให้ใหม่นะครับจูนตัวนี้นะครับ กดเข้าไปโหลดได้เลยนะ โอเคโดดให้มันได้250นะครับ เลขตรงกลางมาได้250ตั้งไกลๆหน่อยสักหน่อยนึงเนาะ โอเคเรียบร้อยนะครับก็เป็นอันผ่านแล้วนะครับ ถัดมานะครับตัวนี้เป็นรักษาความเร็วนะครับให้ได้132นะครับ คลาส C 600เนาะอยู่ตรงนี้นะครับด่าน ใช้คันเดิมได้เลยนะครับก็เราจะใช้เป็น quest ต่อเนื่องนะครับจูนต่อเนื่องเลย จูนกระโดดนะอันนี้เป็นจูนกระโดดนะครับเอามาใช้เป็นจูนนี้ได้นะครับ เจอเส้นแดงเบรกนะครับหรือว่าวิ่งตรงไหนตัดได้ก็วิ่งลองวิ่งตามผมดูนะครับแต่ระวังตรงนี้หลุดตกน้ำนะระวังนะฮะ ขับให้มันเข้าเส้นชัยก็พอ โอเคเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นแข่งกับบอทนะครับ3ด่านขาวให้ติด top 3นะครับ ด้วยความยาก highly skill คือบอทเขาเซตมาไว้แล้วนะครับเราไม่ตั้งค่าอะไรเนาะด่านตรงนี้นะครับเป็นสีส้มก่อนนะพอกดเข้าไปนะครับมันจะเป็น แตกออกมานะครับใช้เป็นคันเดิมได้เลยนะครับ1969 ดอทได้เลยแล้วก็จูนกระโดดนั่นแหละใช้อันนั้นได้เลยนะฮะ โอเคนะครับที่1ให้มันจบทั้ง3ด่านนะครับแบบนี้เนาะ โอเคตัวนี้เหมือนกันครับ3ด่านขาวนะครับติด top 3 Highly Skill อยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเปลี่ยนรถละเป็น buggy นะครับ500นะครับคลาส500ของ Volkswagen เนาะเป็นคันนี้นะครับ551นี่นะฮะ แล้วก็จุดนี้นะครับ ตัวนี้ต้นจะไม่ได้นะครับมันจะมาปลายเนาะรถคันนี้จะมาปลายนะครับก็พยายามขับตามไปก่อนแล้วก็ค่อยไปแซงช่วงกลางๆนะครับผมมันก็จะรถมันก็จะเร่งขึ้นไปตอนช่วงท้ายพอดีนะฮะแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ไปบังลายบอทนะครับมันก็จะแซงเราไม่ได้นั่นเองนะครับ โอเคด้วยรถที่มันเป็นรถคลาสดี500มันเลยเบานะครับตัวนี้เป็นแข่งกับบอทเหมือนกันนะครับ อ่ะด่านอยู่ตรงนี้นะฮะแตกมา3ด่านแบบนี้เลย แล้วก็จะใช้เป็นของ Hoonigan นะครับคันนี้เป็น Chevrolet Bel Air นะครับ Hoonigan เนาะแล้วก็จูนนี้นะครับคันนี้รถเวลาเลี้ยวมันอาจจะโคลงเคงอาจจะคว่ำนะครับก็ให้ลองกด restart ดูนะครับกดตัวย้อนกลับนะครับกด R นั่นแหละอ่ะลองกดดูนะฮะเวลาโค้งเนาะก็ผ่อนคันเร่งนะครับแต่ถ้าเหยียบตอนโค้งเต็มเลยรถพลิกแน่นอนนะฮะ มันเหมือนเกมมันปรับฟิสิกส์มาใหม่นะครับเกมมันปรับฟิสิกส์มาใหม่ โอเคเนาะ อ่ะตอนนี้เป็น quest หาสมบัตินะครับด้วยรถ 5 Window Coupe ของ Ford นะครับคือเราวิ่งสะสมนะครับขับสะสมเลย8กิโลเมตรนะครับขับไปไหนก็ได้8กิโลเมตร อ่ะรถคันนี้นะครับของ Ford นะปี 1932 นะครับ ทีนี้ให้เราไปที่ทางด่วนนะครับ แล้วเราก็ mark ไปที่จุดหมายปลายทางเนาะ แล้วก็ขับไปเลยนะครับแล้วให้สังเกตที่ซ้ายมือด้านล่างนะครับมันจะมีกิโลเมตรบอกนะครับว่าเราขับไปเท่าไหร่นะครับขับไปถึงเท่าไหร่เนาะก็ถ้าเลขตรงนี้หมดจนถึง8ก็แสดงว่าเราผ่านแล้วนะครับขับไปเรื่อยๆเลยจน0นะครับจาก8เหลือ0เนี่ยนะฮะแล้วก็จะปลดล็อกตัวกล่องออกมาให้นะครับเป็นตรงนี้นะครับตรงข้างบ้านรูปดาวเทียมนี้นะฮะ ถัดมานะครับเป็น quest ถ่ายรูปรถ Morris Minor พันนะครับ ที่ EK Bar Lam นะครับ อ่านผิดอ่านถูกยังไงก็ขออภัยนะฮะแล้วก็เอามาที่นี่นะครับเอารถคันเมื่อกี้มาที่นี่เนาะกด P เข้าโหมดถ่ายรูปนะครับจากนั้นกด Enter เพื่อถ่ายรูปนะครับให้มันติ๊กถูกทั้ง2อันเลยถ่ายภายในแล้วก็ถ่ายตัวรถนะครับ โอเคตัวนี้เป็นทำ skill air นะครับ20 ครั้งในสนามแข่ง Horizon Open นะครับโหมดไหนก็ได้แต่ขอให้เป็น Horizon Open นะครับเข้ามาที่ออนไลน์แล้วก็เลือก Horizon Open นะครับเล่นโหมดไหนก็ได้แต่ขอให้เราทำ skill กระโดดนะครับ20 ครั้งเนาะ skill air นะฮะ โอเคนะครับอ่ะตัวนี้เป็น quest Hot Wheels นะครับต้องปลดล็อก rank Elite ก่อนนะครับ class S2 เนาะเล่นบน map Hot Wheels ให้มันปลด class S2 นะครับก็คือช่องที่4นั่นเองนะครับ ก็ถ้าปลดแล้วเราก็จะทำ quest 2ตัวนั้นได้นะครับผมคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ